ความรักการเรียนการงานการเงินและสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไร
สำหรับคนเกิดวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยพื้นดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องให้เราได้แบบท้าทายนิดนึงนะมันอาจจะมีเรื่องแบบความตื่นเต้นในเรื่องของความพิสูจน์ตัวเองทั้งแบบทำให้เราได้เพิ่มสะสมประสบการณ์ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินมันทำให้เราตื่นเต้นนิดนึงมันอาจจะแบบมีความวุ่นวายมีความสับสน จะต้องผ่านพ้นไปได้มีเรื่องปวดหัวเข้ามาอะไรแบบเนี้ยแต่สิ่งสำคัญไพ่ขึ้นในเรื่องของมันอาจจะทำให้เราคิดเยอะทำให้เราคิดมากวิเคราะห์เยอะวิเคราะห์มากมายทำให้เรารู้สึกว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่าหรือทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะอยากเอาชนะทำให้ได้ในช่วงเดือนนี้ถือว่ามันเป็นในช่วงที่แบบมีเรื่องคิดเยอะก็แล้วกันเนาะแล้วก็จากอุปสรรคต่างๆนานาที่มันเข้ามาหรือโอกาสต่างๆนานาที่มาพร้อมกันมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันกังวลจิตใจจะผ่านไปได้ไหมนะกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามา มันจะเรื่องให้เราแบบตัดสินใจซะเยอะในช่วงเดือนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าการตัดสินใจของเราหรือว่าความตื่นเต้น การท้าทายอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาที่มันเข้ามาเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรบ้างกับเรื่องต่างๆของเราเนาะโอเคเรามาดูเรื่องของคนโสดก่อนดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคนโสดมีเกณฑ์สละโสดเนี่ยอยู่ที่ 70% นะไพ่ขึ้นในเรื่องของความรู้สึกดีจะมีคนเข้ามาทำให้เรารู้สึกเฮ้ย อาจจะได้สละโสดนะไพ่ขึ้นให้เราทำปัจจุบันให้ดีคนที่เข้ามาเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบโอเคมากเลยและเปิดใจกับคนนี้สุดๆไปเลยไพ่ขึ้นในเรื่องของการได้ลองอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นจักรยานสีแดงนี่หมายถึงแบบลองดูอย่าเพิ่งไปคิดมากบางครั้งบางความคิดของเราเนี่ยมันก็เกิดชะงักในจิตใจเหมือนกันว่าจะเริ่มต้นดีไหมจะไปเราไปรอดไหม แต่สุดท้ายแล้วตัวเราก็โอเคลองฝ่าฟันดูหรือลองดูสักตั้งหนึ่งเพื่อเรื่องของความรัก สิ่งสำคัญมันคือการแบบเปิดใจเยอะก็แล้วกันแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อไปซะหมดนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันคอยเรียนรู้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดในเรื่องของความรักของคนโสดเป็นพลังใจให้นะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่บ้างดีกว่าดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนมีคู่มีเกณฑ์ความรักมั่นคงเนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือในช่วงนี้ถามว่า มันก็มีความทุกข์นะมันก็มีความกังวลใจแหละเพราะในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์อาจจะมีความกังวลใจเยอะในหลายๆเรื่องหรือมีเรื่องให้เราตัดสินใจหลายๆอย่างบางครั้งความรักเราอาจจะเมินไปหน่อยหรือบางครั้งมันไม่ได้คิดถึงไปหน่อยอาจจะไปคิดถึงเรื่องงานอาจจะไปคิดถึงเรื่องตัวเองซะเยอะมันอาจจะให้ปล่อยปละละเลยคู่ของเรา อาจจะไม่เกิดปัญหาอาจจะทำให้เกิดสิ่งนี้ก็แบบเฮ้ย ทำไมไม่สนใจเราเลยแฟนเราคิดว่าไม่สนใจเราเลยนะทำไมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยมันอาจทำให้เกิดปัญหาอยู่ภายหลังได้ อาจจะมีซีเรียสนิดนึงว่าหัดให้เวลากันมากกว่านี้ดีไหมหรืออาจจะใส่ใจกันมากกว่านี้ดีหรือเปล่านะแต่ในเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่ถึงการแบบบอกเลิกลาอะไรขนาดนั้นแต่มันอาจจะเป็นแบบเป็นชนวนทำให้เกิดปัญหาได้ในอนาคตอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของการเรียนบ้างดีกว่าดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับเรื่องของการเรียนมีเกณฑ์การเรียนราบรื่นเนี่ยอยู่ที่ 70% นะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่เราตั้งมุ่งหวังเอาไว้หรือการทำคะแนนหรือการที่เอาชนะจิตใจอาจารย์เอาชนะจิตใจตัวเองในเรื่องของความสำเร็จที่เราตั้งความฝันตั้งความมุ่งหวังเอาไว้ในเดือนนี้ที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่างในเรื่องของการเรียนเนี่ยให้มันเป็นไปได้แต่สิ่งสำคัญก็ต้องระวังเรื่องของใจของเราเหมือนกันบางครั้งไอ้ความคิดที่มันแบบอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนู้นอยากได้แบบนี้ในเรื่องของการเรียน ความคาดหวังมันมักจะทำร้ายตัวเราเนี่ยในอนาคตได้เหมือนกันดังนั้นสิ่งสำคัญก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะอย่าเพิ่งไปคิดมาก อะไรที่มันได้โอเคมันมาจากความสามารถของเรามันมาจากความเพียรพยายามของเราแต่การคิดเยอะจนเกินไปเดี๋ยวสมองมันจะตื้อสมองเรามันจะคิดอะไรไม่ออกต้องระวังให้ดีเนาะเป็นพลังใจให้นะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของการงานบ้างดีกว่าสำหรับคนที่หางานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคนที่หางานมีเกณฑ์เรื่องของได้งานเนี่ยอยู่ที่ 80% นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการจับมือเลยไหมไพ่ขึ้นจับมือชัดเจนมากในเรื่องของอาจจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือได้หัวหน้างานใหม่ๆในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะอาจจะได้เซ็นสัญญาร่วมกันหากใครแบบไปทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามในเรื่องของการเซ็นสัญญาในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ฟ้าใหม่ของเราเหมือนกันเนาะในเรื่องของงานอาจจะมีโอกาสได้งานที่เราพึงพอใจและมีความสามารถทำได้มีความสุขกับงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คว้าโอกาสเอาไว้อย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปท้อแท้อย่าเพิ่งไปหมดหวังหรือหมดพลังใจกับเฮ้ยตัวเราจะทำได้หรือเปล่า อุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยโอ้ยมันเริ่มคิดเยอะจนเกินไปลองทำดูก่อนว่าทำได้ไหม ถ้าคิดเยอะเกินไปคิดมากเกินไปอาจจะไม่เริ่มต้นทำอะไรเลยอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานแล้วดีกว่าดูซิว่าคนที่มีงานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีงานแล้วเนี่ย มีเกณฑ์การงานก้าวหน้าอยู่ที่ 60% นะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของปัญหาที่มันเข้ามาให้เราได้แก้ไขแต่ 60% เนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของที่เราเนี่ยสามารถจัดการปัญหาไปได้เพราะในปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่เกินความสามารถของเราหรือประสบการณ์ของเราที่อาจจะผ่านอะไรมาเยอะแล้วหรือผ่านอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ย เยอะมากมายจนเราสามารถรู้หมดว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังแต่สิ่งสำคัญมันคือเรื่องของจิตใจของเราด้วยว่าต้องเข้มแข็งเข้าไว้อย่าไปย่อท้ออย่าไปคิดลบจนเกินไปไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถดึงศักยภาพในตัวเราเนี่ยได้อย่างเต็มที่อันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะถึงแม้ว่าผมบอกว่าสามารถจัดการได้แต่ถ้าจิตเรามันตกจนเกินไปไม่มีทางเลยที่เราสามารถเห็นปัญหาหรือเห็นสิ่งที่มันควรแก้ไขก่อนดังนั้นตั้งสติตัวเองให้ดีเพิ่มพลังใจของเราเนี่ยให้มากที่สุดเราจะสามารถจัดการปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แน่นอนครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างดีกว่าดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับเรื่องของการเงินมีเกณฑ์การเงินคล่องตัวเนี่ยอยู่ที่ 70% นะค่อนข้างดีในเรื่องของการเงินคือมันมีเงินเข้ามามันมีเงินที่เราแบบได้รับจ็อบบ้างทำงานประจำบ้างทำนู่นนี่นั่นบ้างยังมีการเงินที่สามารถมันมีเงินเก็บเงินเก่าเงินแก่ของเราที่สามารถประคับประคองไปได้แต่ถามว่ารายจ่ายมีไหมไพ่ขึ้นว่ามีรายจ่ายเหมือนกันแต่เราก็ยังว่าจะคุมได้บ้างอยู่และลองหาช่องทางอื่นๆด้วยเพื่อที่จะมีความมั่นคงมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในอนาคตดังนั้นในเดือนนี้ถ้าหากถามถึงเรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะมีช่องทางการเงินมากยิ่งขึ้นหรือการขยับขยายธุรกิจส่วนตัวของเราหรือขยับขยายการงานของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมันรวมไปถึงการเงินของเราดังนั้นไม่ว่าการงานของเราเนี่ยมันจะมีอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาอย่างไรหรือ มีเรื่องของการพิสูจน์ตัวเองหนักแค่ไหนก็ลองทำดูก่อนบางครั้งมันอาจจะส่งผลในเรื่องของการเงินของเราในอนาคตเหมือนกันอันนี้ถ้าหากเรามาดูในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีในช่วงนี้และอยากให้ดีมากกว่านี้ก็อดทนหน่อยสู้เต็มที่อะไรเป็นช่องทางการเงินก็ทำให้สุดความสามารถก็แล้วกันนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภบ้างดีกว่าดูซิว่าเดือนนี้เรามีโชคลาภแค่ไหนกัน ต้องบอกเลยว่า มีเกณฑ์โชคลาภ
ยังไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนี่เลยใครที่ไม่กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเนี่ยรีบกดก่อนเลยนะ ถ้าไม่กดนี่อาจจะไม่ได้รู้นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะและอย่าลืมติดตามคุณเต้พลังใจได้ทุกๆช่องทางช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปหรือไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆของคุณเต้พลังใจเนาะก็ฝากกันหน่อยก็แล้วกันเนาะเป็นพลังใจให้กันและกันก็แล้วกันทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์คือพลังใจของคุณเต้พลังใจนะครับฝากด้วยนะ
ต้องบอกเลยว่า มีเกณฑ์โชคลาภ 60% นะคือช่วงนี้ถามว่ามีโชคไหมมันก็มีบ้างแต่ว่ามีแบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นก็พอมีแบบเล็กๆน้อยๆพอได้หอมปากหอมคอบ้างพอได้ประทังชีวิตในเรื่องของการเงินได้บ้างพอมีเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยพอได้โชคลาภนี้มาก็เก็บเอาไว้สู่อนาคตหรือการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจที่บอกไปดังนั้น ก็อย่าไปโฟกัสเยอะจนเกินไปก็แล้วกันเดี๋ยวจะไปเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเดี๋ยวมันไม่ถูกขึ้นมาหรือใครแบบชอบเสี่ยงโชคแบบ ไปเล่นหวยไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองโดยที่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นดังนั้นก็เอาสนุกสนุกไปก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของสุขภาพบ้างกว่าดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับเรื่องของสุขภาพความสมดุลของสุขภาพเนี่ยอยู่ที่ 70% นะคือไพ่มันขึ้นค่อนข้างในช่วงนี้สุขภาพเราก็ยังประคับประคองไปได้ยังถือว่าโอเคอยู่ยังไม่ถึงกับแบบเฮ้ยป่วยเจ็บออดแอดอะไรขนาดนั้นยังสามารถประคับประคองเรื่องของสุขภาพไปได้ถ้ายิ่งดีเข้าไปใหญ่ก็อาจจะต้องดูแลนิดนึงในช่วงนี้มันอาจจะเป็นชนวนในอนาคตเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของช่วงเดือนนี้มันมีความคิดเยอะมันมีความคิดมากมันมีความกังวลหลากหลายอย่างไอ้ความคิดมากความกังวลเนี่ยมันอาจจะทำให้ในช่วงเดือนนี้เรานอนไม่ค่อยหลับเรารู้สึกเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีผลกระทบในเดือนถัดไปที่อาจจะทำให้เราป่วยหรือรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวหรืออาจจะทำให้ โรคเก่าโรคแก่เรื่องโรคเจ้ากรรมนายเวรโรคประจำตัวมันถามหาเข้ามาอีกครั้งเหมือนกันถ้าหากร่างกายของเราอ่อนแอ ดังนั้นในเดือนนี้ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของภาพรวมดีกว่าเนอะในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรและไพ่จะเตือนอะไรกับเรา สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้มันอาจจะมีเรื่องให้เราต้องตัดสินใจในเรื่องของสัญญาในเรื่องของการไปเซ็นสัญญากับใครบางคนหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆกับใครคนนั้นคนนี้สิ่งสำคัญมันคือเรื่องของความละเอียดรอบคอบของตัวเราเพราะไพ่ขึ้นเตือนในเรื่องของการที่เราจะต้อง เฮ้ยลองดูซิว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเราลองละเอียดดูไหมว่ามันจะมีความผิดพลาดอะไรไหมกับการทำสิ่งนั้นกับทำสิ่งนี้ก็ต้องระวังให้ดีและปัญหาหนึ่งอย่างคือเรื่องของจิตใจของเราต้องบริหารให้มั่นคงที่สุดเวลาเราจะทำอะไรหรือเวลาจะเจออะไรก็ตามปัญหาหนักหนาแค่ไหนถ้าหากจิตใจของเราได้มันเข้มแข็งก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยไปได้แน่นอนครับ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างมีโอกาสนะมีการเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันคือในเรื่องของการมั่นคงในเรื่องของจิตใจ หากจะทำยังไงในเรื่องของแบบนี้อาจจะต้องนั่งสมาธิอาจจะสวดมนต์หน่อยหรือใครแบบไม่ค่อยถนัดก็อาจจะไปเข้าวัดทำบุญสัก3วัด4วัด9วัดอย่างนี้ก็ได้จะทำให้เป็นการเสริมความสิริมงคลในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางครั้งถ้าหากคนแบบเฮ้ยช่วงนี้การงานเริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปทำบุญเยอะๆเข้าไว้เพื่อมั่นคงในเรื่องของชีวิตมั่นคงในเรื่องของบุญและมั่นคงในเรื่องของโอกาส มันจะได้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น และเสริมด้วยพลังใจของเราเนี่ยเติมเต็มมากที่สุดเมื่อเราไปทำบุญได้เข้าวัดทำบุญไปฟังธรรมไปปิดทองอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เรารู้สึก อิ่มเอิบในเรื่องของจิตใจหรือมีปิติในใจเนี่ยพร้อมที่จะสู้กับชีวิตได้แน่นอนครับ